ผีซ้ำกำซัด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ต้นนางเอก ประจำสวน สิบสี่ ปี ย่างเข้าปีที่ สิบห้า นะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้ต้นเดียว ที่โดดเด่นในบ้านเนินครับ ปีนี้ไม่มีดอกครับ มีดอกอยู่หนึ่งช่อครับทั้งต้นนะครับ ดอกนั่นหนึ่งช่อ ไม่มีดอกไม่พอครับ แถมเจอ หนอนเจาะลำต้นเล่นงานอย่างหนัก นะครับ แทบจะทุกกิ่งเลยนะครับ แทบจะทุกกิ่ง นะ ขุย นะขุยขี้หนอนนะครับ ดัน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 ออกมานะครับ นี่ได้ทำการ ติดตาม ล่านะครับ ล่าหนอนนะครับดูฮะ เต็มไม่หมดครับ ตัวเล็กตัวน้อย เยอะมาก ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่เนี่ยเจาะ ขุยเขาเนี่ย น้ำใสๆออกมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเป็น เชื้อรานะครับฝีมือหนอนครับจะอย่างนี้ครับ หย่อมๆอย่างนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้ จัดการออกมาฮะหนึ่งตัว ฮะ ไม่ใช่ฝีมือ เชื้อราครับหนอนนี่ครับ เต็มไปหมด เนี่ย หลักฐานยังอยู่นะครับ หลักฐานยังอยู่นะครับ ตัวร้าย ดู ไปซ่อนอยู่ข้างในนี่เพลินเลยนะครับเพลิน แล้วก็ปล่อยให้นกกระลังหรือนกหัวขวานมาเจาะนะครับ หนอนเจาะ เกลื่อนเลยครับ ตามล่าทีละตัวทีละตัวเลยฮะ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่เชื้อราครับ หนอนครับ หนอนเล่นงานครับ โอ้ย แล้วปีนี้ดอกก็ไม่มี เรื่องดอกคงจะถอดใจแล้วครับฤดูกาลนี้ ดอกไม่มี แต่มันยังมีหนอนมารบกวนอีก น่าจะเป็นด้วงมะพร้าวนะครับหนอนด้วงมะพร้าวเพราะวันนั้น เห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่เกาะที่ต้นนะครับ เกาะที่โคนกิ่งนะครับ แล้วก็จับ ทิ้งไปไม่ได้ฆ่ามันนะครับ เล่นซะยับเยินเลยนะครับ นี่ อันนี้มีปัญหาแน่นอน ขุยนี่ขุยใหญ่ด้วยนะครับ ขุยใหญ่ด้วย มันจะต้องอยู่ แถวๆนี้แหละครับ นะ นี่ ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ครับตัวนี้ยังไม่ได้ ไล่มายังไม่ได้ มาได้ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวเล็กนะครับ นี่ นะ ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ตัวโตนี่ยังไม่ได้นะครับ ไล่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่น่าจะอยู่ช่วงนี้ ยังไม่สุดนะครับยังไม่สุด เราจะขึ้นมานี่หรือเปล่า ดูว่านี่อีกนี่อีก นี่อีกชุดหนึ่งเนี่ย โอ้โห ไม่มีดอกแถมจะเจอ รบกวนอีกครับ จะต้องจัดการทีละจุดทีละจุดเลยครับ ไม่งั้น ทุเรียนสิบ สี่ปีสิบห้าปีนี่สะเทือนแน่ นะครับ ปีนี้ไม่มีดอก ปีหน้าแล้วกัน ทำไงได้ บังคับขู่เข็น หามีดจ่อคอหอย ก็ไม่ได้ นะครับ โอเคครับ ขออนุญาตจัดการเจ้าตัวแสบ ก่อนครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ